สวัสดีครับทุกท่านพบกับรายการปฏิบัติธรรมที่บ้านคืนวันเสาร์ 3 ทุ่มนะครับสำหรับคืนนี้ก็เป็นปัญหา ของจิตใจคนยุคเรานะยุคโควิดแล้วก็ยุคที่ หลายๆท่านนะครับก็มี ทั้งเรื่องรุมเร้าเกี่ยวกับ เศรษฐกิจที่บ้านทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งเรื่องที่ทำงานเพราะมันกระทบกันหมดนะช่วงนี้แล้ว ก็มันแม้แต่นักเจริญสตินะครับผู้ที่ภาวนาอยู่กับ ในเมืองนะ ก็หนีไม่พ้นที่จะ ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาแล้วก็ อะไรที่มันถาโถมเข้ามาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะที่บ้านเมืองวุ่นวายหรือว่ามี เรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันต่างๆนะมันก็เลย หลายๆอารมณ์เนี่ยนะประดังกันเข้ามาทำให้เกิดความเบื่อหน่ายอยากใช้ชีวิตแบบสังกตายนะตื่นขึ้นมาแล้วเหมือนมันเหนื่อยขึ้นกว่าเดิมนะ ไม่ ที่จะตื่นขึ้นมาแบบสดชื่นหรือว่ามีความหวังมีเป้าหมายชัดเจนว่าอะไรอะไรมันจะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองมันน้อยลงนะก็เลยเป็นปัญหาตรงนี้นะที่มาว่าคน ร่วมสมัยกับเรา มีความรู้สึกท้อแท้มีความรู้สึกเหนื่อยซึ่ง นานๆเข้ามันก็กลายเป็นความเบื่อ ถึงแม้จะยังไม่ถึงขั้นซึมเศร้านะแต่มันก็มีสัญญาณประมาณว่าไอ้ จิตใจเนี่ยมันห่อเหี่ยวมันมีความรู้สึกว่า เซ็งๆนะเบื่อโลกไม่อยากจะให้ ตัวเองเนี่ยต้องมาเห็นอะไรซ้ำๆหรือว่าต้องมาพยายามต่อสู้กับอะไรที่มันไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่า เป็นอารมณ์ร่วมสมัย ไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่งหรือต่อให้นักเจริญสติไม่ใช่ว่าคุณภาวนาไม่ได้ผลแต่มันเป็นปกติถ้าหากว่าทุกขเวทนามันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะแล้วก็เป็นทุกขเวทนาที่ คุณไม่ทราบจะจัดการกับมันอย่างไรให้ มันต้นเหตุต้นตอเนี่ยมันหายขาดมันหายไปจากโลกนะมันก็เกิดความเบื่อเป็นธรรมดาเกิดความรู้สึกแหนงหน่ายคลายความยินดีที่จะตื่นขึ้นมาและใช้ชีวิตแบบเดิมๆนะอ่ะทีนี้ถ้าในมุมของนักเจริญสติ เราตัดเรื่องต้นเหตุแบบโลกๆออกไปนะ เหลือแค่ โจทย์ที่ว่าทำยังไง เจริญสติท่าไหน ความรู้สึกเบื่อหน่ายเนี่ยมันถึงจะหายไปจากใจเราได้มันถึงจะเลิกครอบงำชีวิตเราได้นะครับ ถ้าเป็นความพยายามแบบโลกโลกก็คือพยายามจะสดชื่น เนี่ยอย่างที่แนะนำกันคุ้นปากนะครับก็คือว่าพยายามทำใจให้มันสดชื่นนะ หรือ ถ้าใครมีทางเลือกหน่อยนะยังมีเงินอยู่พอสมควรก็อาจจะไปเที่ยวไกลๆไปเที่ยวไกลๆเนี่ยทำไมมันถึงหายเบื่อรู้ไหมเพราะว่าชีวิตมันย้ายที่มันย้ายจุดออกไปห่างจากของเดิมนะก็เกิดการปรุงแต่งให้ความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนกับว่าหลุดออกมาจากชีวิตแบบเดิมมามีชีวิตอีกแบบนึง มามีชีวิตใหม่หลายคนก็เลย ลงทุนนะที่จะไปซื้อที่ซื้อทางไอ้ ที่มันไกลๆที่มันอยู่ชายเขาหรือว่าริมทะเลนะเพื่อที่จะไปเปิดสมองแล้วก็ให้ชีวิต อีกแบบหนึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำนะ บางคนซื้อไว้ นะไม่รู้กี่สิบล้านไม่ได้ไปสักครั้งหนึ่งนะเพราะว่าซื้อไว้ตั้งใจจะไปแต่ ไม่มีเวลาจะไปนะเพราะว่า มีผมเนี่ยมันความขัดแย้งมันตรงนี้พอมีเงินเยอะนะแล้วไปซื้อที่ซื้อทางไปซื้อบ้านไปซื้อรีสอร์ทส่วนตัวได้เนี่ยนะ มีเงินขนาดนั้นก็ไม่มีเวลาเพราะว่าเวลามันต้องเอาไป หาเงินหมด แต่ถ้าคุณมีพร้อมพอทั้งเงินแล้วก็เวลาที่จะไปอันนี้ก็โชคดีคือหลายคนก็แก้เบื่อด้วยวิธีแบบโลกโลกได้นะดูหนังฟังเพลงแต่ดูหนังฟังเพลงอะพูดจริงๆนะมันไม่เหมือนกับไป ตากอากาศไกลๆนะแตกต่างกันเยอะเพราะว่า ดูหนังฟังเพลงมันก็แค่นั้นน่ะคือ ถ้าสมมุติหนังมันไม่สนุกขึ้นมามันเร้าใจเร้าอารมณ์ของคุณไม่ได้หรือว่าเปลี่ยนอารมณ์ จากเดิมที่มันสังกตายเบื่อหน่ายเนี่ยให้ขยับเคลื่อนไหวไม่ได้เนี่ยนะ หรือ ขยับเคลื่อนไหวได้ชั่วขณะที่ดูหนังฟังเพลงแต่ก็ เหมือน หนังจบอารมณ์ก็อารมณ์เก่าก็กลับมาใหม่ไอ้ที่มันเหมือนจะตกตะกอนไปแล้วเนี่ยนะก็กลับขึ้นมาเคลื่อนกลับมาครอบงำจิตใจแล้วก็ร่างกายใหม่นะอันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า ยิ่งพยายามแบบโลกโลกยิ่งทำใจให้สดชื่นเนี่ย นะ บางทีมันไม่ได้ผลเสมอไป บางทีมันกลายเป็นยิ่งฝืด มันต้องฝืนที่จะ entertain ตัวเองทำความบันเทิงให้ตัวเอง นะไอ้อะไรก็แล้วแต่ที่มันฝืนเนี่ยที่มันรู้สึกฝืดอยู่ข้างในอ่ะในที่สุดมันก็เกิดความทุกข์ ไอ้ความทุกข์ที่มันเหมือนกับ เราเบื่ออยู่ใช่ไหมแล้วพยายามแล้วที่จะสดชื่นมันไม่สำเร็จเนี่ยมันก็ยิ่งกลายเป็นทับถมไอ้ความทุกข์ทวีตัวขึ้นไปมันกลายเป็นเบื่อซ้อนเบื่อ หลายคน ก็เลยรู้สึกเซ็งโลก ว่ามันจะมีช่วงจังหวะนะที่แต่ละคนเนี่ย เหมือนมาถึงจุดหนึ่งที่บอกโอ้โห โลกนี้มันไม่น่าอยู่เลยชีวิตเนี่ยมีไปเนี่ยไม่ว่าคุณจะ ล้มเหลวหรือว่าประสบความสำเร็จอะไรไปในที่สุดเนี่ยมันไปถึงจุดหนึ่งเหมือนกันหมดนะคือความเบื่อ เกิดความรู้สึกว่าอะไรอะไรมันช่วยให้จิตใจคุณรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าหรือว่าตื่นตัว ไม่ได้ จริงๆนะ ทีนี้ถ้าในแง่ของ คนที่ อาจจะเริ่มรู้จักธรรมะ นะถ้า คำแนะนำแบบธรรมะเนี่ย ก็มี บางแนวทาง ที่ ใกล้เคียงนะเข้าจุดนะจะบอกว่า ถ้ามันเบื่อหน่ายเนี่ย หาทางทำให้มันตื่นทำให้มันเบิกบานสินะเข้าสมาธิหรือว่าถ้าทำสมาธิไม่เป็นเดินจงกรมไม่ได้ก็ให้วางใจเป็นอุเบกขากับความเบื่อนะซึ่ง บางคนเนี่ยถ้าบังเอิญนะมันมีปัจจัยบางอย่างเนี่ยที่พร้อมพอจะให้มีสติรู้ความเบื่อได้มันก็โอเคก็เริ่มเห็นว่าความเบื่อเนี่ยมันเป็นสภาวะครอบงำชั่วคราวแล้วก็หายไป แต่คนส่วนใหญ่เอาเป็นว่านะผมว่า เกิน 80% หรือมากกว่านั้นอาจจะ 90% เลยก็ได้ พอไปพยายามที่จะ มีสติรู้ความเบื่อ นอกจากไม่หายเบื่อแล้วมันยังเกิดความอึดอัดซ้อนเข้าไปอีกนะเพราะว่ามันพยายาม นะคนเราเนี่ยพอบอกให้วางเฉยเนี่ยนะมันจะมีความพยายามนำหน้ามาเสมอพยายามที่จะวางเฉยไอ้ตัวพยายามนั่นแหละมันไม่เฉยแล้วมันไม่วางแล้วนะไอ้กลไกทางจิตตรงนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยพอไปพยายามผิดๆมันก็เกิดความรู้สึกอึดอัดระอาเกิดความรู้สึกว่ามันไม่ได้ผลธรรมะใช้ไม่ได้นะธรรมะกำจัดความเบื่อให้ฉันไม่ได้ ทีนี้เรามามองแบบ ให้แฟร์ๆกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเลยนะท่านสอนเนี่ยเจริญสติเนี่ยนะถ้าหากว่าเราเจริญสติมาถูกทาง นะ หายใจเป็น มีสติรู้ลมหายใจถูกต้อง จนกระทั่งสามารถรู้อิริยาบถปัจจุบันได้เนี่ยนะ สิ่งแรก ที่มันจะ ปรากฏเป็นประสบการณ์ทางจิตของคุณทันทีก็คือคุณจะเกิดความรู้สึกตื่นตัวขึ้น เนี่ยนะ ง่ายๆแค่ ตอนเนี้ยถ้าใครก็ตามนะกำลังดูแล้วมันยังมีความเบื่อมันยังมีความรู้สึกเซ็งๆนายๆเหนื่อยๆอยู่นะ หายใจให้สดชื่นแค่ครั้งหนึ่งยาวๆนะ และหายใจแบบที่คุณจะรู้เข้ามาที่อิริยาบถปัจจุบัน ไม่ใช่หายใจด้วยอาการเพ่งเคร่งเครียดหรือว่าจงใจ ที่จะจับให้มั่นคั้นให้ตายนะว่าลมหายใจนี้เข้าลมหายใจนี้ออกจงสงบจงมีความผ่อนคลายไอ้แบบที่มันมีความฝืนเนี่ยมันไม่สำเร็จหรอกนะมันไม่ได้เป็นสติมันเป็นการที่เรารู้สึกว่า มันบังคับตัวเองมันมีอะไรที่ไม่เป็นธรรมชาติเกิดขึ้นในใจเกิดขึ้นในกายของเราแต่ถ้าหากว่าเรารู้อย่างถูกต้อง หายใจยาวๆทีหนึ่งสบายๆเนื้อตัวผ่อนคลายนะในแบบที่ทำให้รู้สึกถึงอิริยาบถปัจจุบัน เมื่อกี้ลมหายใจเข้ามาที่ไหนมันเข้ามาที่อิริยาบถปัจจุบันนี้ คุณจะเกิดความรู้สึกตื่นตัวขึ้น พอตื่นตัวขึ้น คราวนี้มันเริ่มมีกำลัง นะมันจะ เริ่มเห็นอะไรอีกแบบหนึ่งความเบื่อเนี่ยจากเดิมที่มันเกาะกุมจิตใจ เต็มดวงเลยแน่นหนาเลยเหมือนกับ มีเมฆหมอกมาเกาะนะ มา ทำให้เกิดฝ้าบนกระจกมองไม่เห็นอะไรเลยมันกลายเป็นเริ่มเห็นฝ้าเริ่มเห็นว่าไอ้ที่มันเป็นฝ้านั้นน่ะมันคือหมอกมันคือควัน คือจากเดิมเนี่ยมองไม่เห็นนะว่ามันเป็นหมอกควันเพราะว่ามันมาเกาะกระจกมันมาเกาะจิต มันมากุมไว้หมด นะคราวนี้จิตมันถอยห่างออกมามันเหมือนกับเริ่มเห็นว่าภาวะความเบื่อเป็นก้อนทุกข์ก้อนหนึ่ง คนนะ ถ้าไปถึงจุดที่จิตเริ่มมีสติ เห็นว่าความเบื่อเป็นก้อนภาวะก้อนหนึ่ง คราวนี้มันจะเริ่มเท่าทัน อย่างตอนที่มันหายไป มันจะรู้สึกเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกหรือว่าฝ่าสายหมอกหนาๆออกไปสู่ที่โล่งแจ้งได้คุณก็จะเกิดความรู้สึกว่าหูตาตื่น เหมือนกับทะลึ่งพรวดขึ้นมาเหนือน้ำนะจากเดิมที่มันจมน้ำแล้วก็รู้สึกหายใจไม่ออกอยู่เนี่ยมันกลายเป็น ขึ้นมาอยู่กับอากาศว่างสบายหายใจได้คล่อง เนี่ยคล้ายๆแบบนั้นความรู้สึกทางจิตมันจะแบบนั้น สรุปคือถ้าอันดับแรกนะขั้นแรกนะถ้าคุณหายใจเป็น หายใจในแบบที่จะรู้สึกเข้ามาในอิริยาบถปัจจุบันได้คุณจะสามารถเห็นความเบื่อโดยความเป็นก้อนทุกข์ได้ ก่อนหน้านั้นมองไม่เห็นนะ ทีนี้พอเริ่มเห็น ความเบื่อโดยความเป็นก้อนทุกข์ได้เกิดอะไรขึ้น คุณจะมีความสามารถเท่าทัน นะว่าที่ลมหายใจไหนหรือว่าที่อิริยาบถใดกำลังเดินกำลังยืนกำลังนอนหรือว่ากำลังนั่งอยู่อย่างนี้นะ ที่ความเบื่อเนี่ยมันเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาพยายามจะครอบงำจิตใจคุณ คือมันจะตอนแรกๆเนี่ย พอคุณยังไม่คุ้นกับการเจริญสติเห็นความเบื่อนะคุณจะรู้สึกว่าความเบื่อมันมาตอนไหนมันเหมือนกับอึนๆอยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อมองเห็นว่าความเบื่อเป็นก้อนทุกข์ก้อนหนึ่งได้นะ ตอนนั้นเนี่ยคุณจะเริ่มมีสติแยกแยะออกว่าจิตใจที่ปลอดโปร่งว่างสบายสดใสนะมันเป็นแบบหนึ่งแต่พอเริ่มมีความเบื่อเคลื่อนตัวเข้ามาเกาะกลุ่มนะเท่านั้นแหละ ไอ้ความสดใสนั้นกลายเป็นความมัวหมองกลายเป็นความรู้สึกเหมือนกับนะมีอะไรมาบังมีอะไรมากลุ่มมีอะไรมานะบีบให้เกิดความรู้สึกว่าชีวิตไม่ดีชีวิตนี้มันแย่ชีวิตนี้มันไม่น่าเอาไม่น่าตื่นนอนขึ้นมาทำอะไรให้มันเลย นะ เนี่ยตัวนี้ คือ พอคุณสังเกตออก ว่า ความเบื่อนะเป็นสภาวะหนึ่งที่เคลื่อนเข้ามา ครอบงำจิตได้คุณจะสามารถเห็นความไม่เที่ยงของมันได้ด้วยและยิ่งไปกว่านั้นคุณจะสามารถต่อยอดสติเข้ามารู้นะว่าภาวะความเป็นกายณขณะกำลังเบื่อเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงส่วนใหญ่มันจะเกร็งๆส่วนใหญ่หรือไม่นะมันก็มีอาการหย่อนยาน คือไม่อยู่ในสภาพงอมืองอเท้าก็มีความรู้สึกเกร็งๆฝืนๆอย่างใดอย่างหนึ่ง ความเบื่อนะถ้ามันเบื่อจริงๆนะคุณไม่มีทางสบายเนื้อสบายตัวเพราะอะไรเพราะว่าจิตใจที่มีความเบื่อมันจะ ทำให้ไม่รู้เนื้อรู้ตัว ไม่รู้ว่ากำลังอยู่ในอิริยาบถไหนสบายอยู่หรือว่าอึดอัดอยู่ แต่พอมีสติรู้เท่านั้นเนี่ยมันสามารถที่จะสำรวจกายได้ด้วยว่าณขณะที่กำลังเบื่อเนี่ยนะมันเกร็งอยู่ตรงไหนส่วนไหนนะคอกำลังก้มอยู่หรือว่า หลังกำลังงออยู่นะหรือว่ามือกำลังกำ คิ้วกำลังขมวดแล้วก็ มีอาการกดคอนะมีคล้ายๆมีน้ำหนักอะไรบางอย่างเนี่ยที่ ไม่มีตัวตนเนี่ยมากดคอให้ ตาเนี่ยดิ่งลงพื้น เนี่ยลักษณะที่มันปรากฏทางกายเวลาที่เบื่อเนี่ยนะ ยิ่งคุณสามารถที่จะรู้ได้ทั่วพร้อมมากขึ้นเท่าไหร่คือรู้สึกอะทำความรู้สึกตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้ คุณจะยิ่ง เข้าใจภาพรวมของภาวะเบื่อ นะได้แจ่มชัดมากขึ้นเท่านั้นจำไว้นะถ้าคุณเห็นกายทั่วพร้อมแบบสบายๆได้ตอนนั้นเนี่ยจิตของคุณเนี่ยมันมีความตื่นมันมีความเต็ม พอประมาณ เพียงพอที่จะได้เห็นว่าไอ้สภาวะทางกายสภาวะใจณขณะเบื่อเนี่ย มันเป็นของชั่วคราว ที่ ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวคุณตัวความเบื่อเนี่ยไม่ใช่ตัวคุณ สรุปนะคือ เริ่มต้นขึ้นมา อย่าไปจ้องความเบื่อทันทีนะให้รู้กายก่อน รู้ลมหายใจรู้อิริยาบถนะแล้วค่อยไปรู้ความเบื่อโดยความเป็นภาวะครอบงำรู้ว่าความเบื่อเนี่ย มันเป็นทุกข์ และความทุกข์นั้นเนี่ยมันไม่เที่ยง ไอ้ ตอนที่เกิดสติ เห็นความเบื่อเป็นทุกข์แล้วก็ไม่เที่ยงได้เนี่ย จิตนะมันจะ ปลอดจากภาวะเบื่อชั่วขณะ ซึ่งไอ้ สภาพปลอดจากภาวะเบื่อนั้นน่ะคุณก็จะเปรียบเทียบเห็นได้ทันทีว่า เนี่ยหน้าตาของความรู้สึกไม่เบื่อเนี่ยจิตที่มันปลอดโปร่งเนี่ยนะมันเป็นสุข แตกต่างจากภาวะที่เป็นทุกข์ณขณะเบื่อ นะ แล้วทั้ง ความรู้สึกอื่นๆตอนเบื่อนะเป็นทุกข์ตอนเบื่อกับตอนที่เป็นสุขนะตอนที่มันหายเบื่อแล้วเนี่ย มีความเหมือนกัน คือมันไม่เที่ยง ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ ขี้เบื่อหรือว่ามีอาการเบื่อมาเกาะกลุ่มจิตใจบ่อยๆเนี่ยนะ ช่วงแรกๆฝึกไปเนี่ย มันจะมองเห็นแค่ว่าเบื่อได้แป๊บหนึ่ง แล้วก็กลับมาปลอดโปร่งปลอดจากความเบื่อ ปลอดจากความเบื่อแป๊บหนึ่งมันก็กลับมาเบื่อใหม่ เห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยทิศทางของการ ตั้งสติรู้ตั้งสติดูแบบนี้เนี่ยนะในที่สุดแล้วมันจะรู้สึกขึ้นมาเองว่าทั้งทุกข์จากความเบื่อและทั้งสุขจากการปลอดความเบื่อเนี่ยนะ เสมอกันตรงที่มันไม่เที่ยง แล้วแต่เหตุปัจจัยทางภาวะ กายอารมณ์แล้วก็จิตของคุณ อย่างนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะไปเบื่อด้วยข้ออ้างใดๆด้วยความจริงหรือสาเหตุอันใดก็ตามเนี่ย นะ คุณสามารถที่จะรับมือกับมันได้หมด รับมือด้วยการนะหายใจเข้าทีหนึ่งด้วยความสดชื่นหายใจในแบบที่สดชื่นมา รู้อิริยาบถปัจจุบันไม่ใช่ว่าแค่สดชื่นแล้วลืมว่าตัวเองกำลังอยู่ท่าไหน นะ แค่หายใจสดชื่นได้รู้ตัวได้มันก็รู้ได้ว่าความเบื่อเนี่ยกำลังก่อกลุ่มจิตใจเราอยู่หรือเปล่า พอเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนเนี่ย นี่แหละ จุดสุดท้ายนะที่มา ถึงหัวข้อของวันนี้ก็คือมันจะเกิดความวางเฉยเป็นอุเบกขาได้เอง ไม่ว่าคุณจะเบื่อแสนเบื่อแค่ไหน นะมันสามารถ กำจัดได้ด้วยอุเบกขา ตามลำดับแบบนี้เสมอ คือ นี่จำไว้ดีๆนะ เดี๋ยวมันต้องมีแน่ๆบอกว่าเนี่ยพยายามวางเฉยแล้วไม่เห็นเฉยเลย <laughs> คนส่วนใหญ่จะเอาอะไรง่ายๆแบบที่ไม่ต้องพยายามแล้วก็ไม่ต้องทำความเข้าใจผมทราบดีนะผมเองก็เคยเป็นแบบนั้นแต่ในโลกความจริงโลกของการเจริญสติคุณจะพบว่า จิตใจเนี่ยมีกลไกที่ซับซ้อนถ้าเราไม่ทำความเข้าใจทั้งหมดนะบางทีเนี่ย เราขาดกลไกขาดอาวุธขาดอุปกรณ์ขาดเครื่องมือที่จะไปสู้กับไอ้กิเลสที่มันเข้ามาความเบื่อที่มันเข้ามาหรือว่านิวรธรรมทั้งหลายเนี่ยที่มันจะถาโถมเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นะแต่ถ้าคุณเข้าใจจริงๆนะพระพุทธเจ้าสอนเจริญสติ รู้ลมหายใจให้ได้ก่อน นำมาพอลมหายใจนำมาสู่ความรู้เนื้อรู้ตัวว่ากำลังอยู่ในอิริยาบถไหนตรงนั้นแหละที่คุณจะเริ่มพร้อมดูนะทั้งสุขเวทนาและทุกขเวทนาโดยความเป็นของไม่เที่ยงนะครับ